เก็บเงินแบบเซียน หรือเก็บเงินแบบพี่ยีราฟ เก็บยังไง ลองไปดูครับ
อยากเก็บเงินได้ต้องเข้าใจเสาหลัก สาม ข้อนี้ครับ หนึ่ง เลิกมองว่าการเก็บเงินคือความสูญเสียก่อน คนที่ไม่เก็บเงินหรือเก็บเงินไม่ได้เป็นเพราะคิดว่าถ้าเก็บเงินแล้วจะทำให้มีเงินใช้น้อยลง หรือกลัวมีความสุขน้อยลงครับ แต่ยีราฟท้าให้ลองไปถามคนที่เก็บเงินเก่งๆเทียบกับคนที่เก็บเงินไม่ได้ดูครับว่าใครมีความสุขเรื่องเงินมากกว่ากัน แล้วเพื่อนๆจะค้นพบความจริงว่าคนที่เก็บเงินเก่งกว่าจะมีความสุขมากกว่าเพราะสะดุดเรื่องการเงินน้อยกว่าแค่นั้นเลยครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการเงินคือเงินมันสร้างความสุขให้เราได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้มันทันทีก็ตามเพราะสุดท้ายไม่ว่าช้าหรือเร็วนะครับเราก็จะได้ใช้เงินที่เราเก็บได้อยู่ดีครับโดยเฉพาะตอนที่เกิดภาวะฉุกเฉินเงินที่เราเก็บเอาไว้มันจะเป็นโล่ซับความเจ็บปวดให้เราครับนั่นเลยทำให้คนที่เก็บเงินเก่งมักจะมีความสุขความพึงพอใจมากกว่าคนที่ไม่เก็บเงินเลยหรือใช้เงินเดือนชนเดือนครับสองเราต้องมีแผนครับว่าเราจะเก็บเงินเท่าไหร่ยีราฟแนะนำให้เก็บน้อยที่สุดเท่าที่จะเก็บได้ก่อนครับเช่นเงินเดือน หมื่นห้าพัน อย่าตั้งเป้าเก็บ ห้าพัน ครับอันนี้ตึงเกินไปคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้หรอกครับถ้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับเก็บได้เดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วตอนเริ่มอย่าเก็บเยอะครับมันไม่จำเป็นเลยเก็บให้น้อยแต่ทำให้เรารู้สึกถึงความภาคภูมิใจว่าเฮ้ยฉันก็เก็บเงินได้นี่หว่ามันทรงพลังกว่าเยอะครับแล้วมันจะทำให้เราทำต่อเนื่องได้ยาวๆซึ่งมันจะเปลี่ยนชีวิตเรามากกว่าครับสามคือต้องเก็บก่อนใช้เสมอครับเพราะถ้าเราใช้ก่อนเก็บเราจะเผลอใช้จนหมดจนเก็บเงินไม่ได้ครับทุกครั้งที่มีเงินเข้าบัญชีปุ๊บให้แยกเงินออกไปเก็บอีกบัญชีทันทีครับให้เป็นบัญชีที่เราจะไม่ยุ่งกับมันเด็ดขาดหรือเป็นบัญชีฝากประจำก็ได้ลองเอาสามทริคนี้ไปปรับใช้ดูครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะเก็บเงินเก่งขึ้นแน่นอนหลายเท่าครับ
ขอขอบคุณช่องสอนเล่นหุ้นกับช่องยีราฟพารวยนะครับ ฝากกดติดตามทั้งสองช่องนี้ด้วย มีความรู้เพียบเลย